เมื่อนาย Jikabe โดนจ้างให้ไปรีวิวอาหาร ค่าจ้างก็ต้อง800,000กว่าเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย
อากาเอเกโอโกอีกี้เออไม่ใช่นะอากานะ อยู่ที่สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ น่าสนใจมาก
พี่เดี๋ยวรถไฟมา
โอ้ยรถไฟ
เอาต่อต่อต่อ
วันนี้นะครับ เขาจ้างผมมา800,000เลยนะ มาทำคลิปเนี้ย แต่เสียดายว่าสกุลเงินมันเป็นกีบ คนลองคอมเมนต์บอกดิว่าเมนูอะไรเด็ด ผมน่าจะเข้าไปกินแล้ว วันนี้มีเจ้ามือ ต้องกินเนี่ยผมล้างท้องรอเลยนะไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไร
Wow.
โซโลเอง
เกิดมาแดกครับ วันนี้มากินร้านอากากับน้อง Jikabe ครับ มากินโปรสูงสุดครับ 799 ครับ ที่มีกุ้งแม่น้ำแล้วก็เนื้อทีโบนนะครับ อันนี้เด็กก็จะเสิร์ฟเครื่องเคียงก่อนเลยนะครับ พอดีอย่างหิวฮะ แล้วก็ มาแล้วครับ ก็เลยซัดกันก่อนนะครับ ตอนนี้หิวมากๆ ก็ผมก็รับหน้าที่ย่างนะครับ ก็สั่งกันมาแบบน่าจะประมาณ 200 กว่าเท้ามั้งฮะ มีทุกอย่าง มีเนื้อ มีโทมาฮอก มีสันนอกสันใน ยืนย่างแบบโต๊ะอื่นก็แบบหันมามองว่าไอ้โต๊ะนี้เป็นบ้าอะไรหรือเปล่า แล้วก็กินกันแบบ เยอะมากฮะ กินไปหัวเราะไปแบบโคตรอายครับผม Jikabe ก็บอกน้ำมะนาวอร่อยดี
จะโดนล็อกคอแล้วเอาไม่ใช่ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากจนแบบว่าโอ้โหโฟกัสกับน้ำจิ้มแล้วเนื้ออร่อยจนลืมเลยว่ามือเผลอไปสะกิดแก้วแตกต้องขออภัยทางร้านด้วยนะครับต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานนะฮะ ดูแลดีมากดู
ก็สั่งมันทุกเมนูฮะ1 portion นะฮะ อันนี้เป็น น่าจะเป็น honey toast นะครับ เห็นน้องเขาดูเพียวๆนี้กินจุเหมือนกันนะฮะ เวลาจนเกือบจะหมดนะฮะ นั่งกันจนวินาทีสุดท้ายยิงโต๊ะนี้